มีไข่
ไม่เห็นมดวิ่งรอบนอกเลย น่าจะไม่มีแหละ
แสดงว่าเขาแหย่ไปแล้วสิมันแตกลงมาข้างล่าง ใช่ไหม มดแตกลงมาข้างล่าง
เฮ้ย
เออรอยเขาหากันหมดแล้ว
ใช่
มาดูสิ
นี่ตรงนี้หญ้าเขียวดีดี
ทำบางอย่างนะ ต้นบักหวาต้นบักหวา ต้นบักหวาหรือต้นบักบวชปลา
ตรงนั้นเหมือนจะมีรังแต่ก็ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลยตรงนั้น ดูเห็นแต่รังเก่าๆอ่ะ
อ้าว
ยังไงสิ
แย่ไป ว่าจะพูดที่ว่า
อ้วนเห็นตัวอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ว่า
อ้วน มาแล้ว
ออกมา
ดูอุ๊ยอ้วนเท่มากเลยอ่ะอยู่แบบเนี้ยมองแล้วเหมือนสิงโตกำลังวิ่งอยู่ ใช่ไหมดู <laughs> เจ้าป่า <laughs> เหมือนสิงโตกำลังวิ่งอยู่อะ รู้สึกว่ามันโผล่ขึ้นมาแล้วมันดูดีมันดูสวยอะ เนี่ยโผล่ขึ้นมาหลายจุดเลย เหมือนไม่ได้มาหาไข่มดแดงเหมือนมาเดินชมวิว
พาพี่น้องมาหาแง่ไข่มดแดง เดินชมวิวไปน้ำพี่น้อง
มาเดินดูหินด้วยนะหินแถวนี้เยอะเยอะ
โอ้โหหวยขึ้นพี่น้อง
ฉันจะหิวน้ำ
ตอนน้ำท่วมนะครับเนาะ แต่ท่านใหญ่มากใหม่ๆเนาะ20 ปีผ่านมาแล้วล่ะพี่น้อง แถวนี้มันสิ น้ำสิเจืออยู่ประมาณจักเครื่องขาเฮาเนาะพี่น้อง วันนี้ปลาชะโดปลาคอนพากันแลนอยู่ อู้เลยเด้อพี่น้อง เขาชาวบ้านเขาพากันยางต้องเอาแหบ้านเอา มันก็มาหาอยู่หากินนี่สิแล้ว ก็ไกลบ้านเลย จริงบ่ได้ไกลบ้านนะ เข้ามานำทางมันไกล
บ้านเราอยู่ตรง
ลัดไปนี่
เดินไปถึงเลย
เดินไป
หลง
อยู่ในนั้นก็มีเด่น แต่มันเป็นไข่ฝากเนี่ย ตัวน้อยๆ นี่ เขาแย่หมดแล้ว
ใช่ รู้สึกเหมือนมาเดินออกกำลังกาย <laughs> เราได้ผักกลับไปด้วยเนี่ย
อ้วนมาทางนี้อ้วน
โอ้ยมัน
ไปหาเก็บผักอ้วนมาแล้ว
เหมือนเจ้าถิ่นเลยวิ่งทั่วเลย
อ้วนทางนี้
<laughs> ดูมัน สิงโต เจ้าป่า หวนคืนสู่ป่าแล้วอ้วน
ทางนี้แล้วทางนี้แล้ว ตรงนั้นก็เป็นแอ่งนะ
ใช่เห็นแอ่งน้อยๆอ่ะ ตรงนี้รูอะไร
ไหนเหรอ
ใช่
น่าจะ วางท่อไปแล้วมั้งท่อก่อน
ถ้าเป็นหนูสมัยตอนเด็กจะคิดว่าเป็นรอยงูนะ
วางท่อ ท่อประปาออกที่นู่นเลย ท่อส่งน้ำเข้าไปข้างบน เขาไม่ตาถึงเลย
ทีนี้เราจะไปไหนต่อกลับรถเหรอ
แล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปสรุปผลอยู่บ้าน
โอเคเลย
เดี๋ยวไปสรุปผลอยู่บ้านครับทุกคน
กลับไป ใช่ไปสรุปผลอยู่บ้าน
ว่าจะได้
โอ้ย แวะแสดงว่าเห็น หมดแล้วมั้งน่ะ ไม่อยู่แล้วมั้ง
มีตัวหรือเปล่า
โอ้โหแห้งเลย เฮ้ยหรือว่ามี แห้งเหลือเกินไม่มีแล้ว โอเค เดี๋ยวไป
มมีตัว ทั้งนี้พี่น้อง
<laughs>
อะไรอ่ะวัดโอ้ยเนาะ
<laughs> ห่าวเหลือเกิน เดี๋ยวขึ้นรถไปก็ร้องอีกงิ้งงิ้งงิ้ง งิ้งงิ้งใหญ่เลย อะไรติดหัว
มีดอกไม้ป่า
อุ้ยดอกไม้สวยพ่อ สีม่วง สวยเวอร์
ต้นเขาเรียกต้นหยัง
เหมือนเริ่มมาชมวิวจริงๆอะ
สวยแท้บัดนี้เนาะ
เหมือนมาเที่ยวเลยอะ
งามแต่ว่า
สวยอะเออ ทำไมโอเค สวยมาก โอ้ตายแล้ว คนชอบดอกไม้ถูกจะอุ้ย ละลายอย่างสวย ติดอย่างเดียวอยู่สูงสูง
ชมพูก็ไม่ใช่จะม่วงก็ไม่ใช่
สีม่วงอมชมพู มีสีขาวด้วย
หนูไปถ่ายจากต้นเตี้ยๆหนึ่ง จะได้โยกขึ้นมาถ่ายใกล้ๆหน้า
<laughs>
สวยใช่ป่ะเนาะ
สวยจริงว่ามีหลายต้นเลยนะเนี่ย
ต้นละร้อยก็ยังเป็น
เว้ยรถเราอยู่ตรงนี้เองพ่อ นี่ดอกไม้
ในรถเราอยู่ไหน สวยใช่ป่ะ
นี่มองผ่านตรงเนี้ยไป
อันนั้นสีขาวเหรอ
นู่นอันนี้มีใช่มันไอ้ใช่ใช่สีขาว มีสีขาวกับม่วงแล้วก็ม่วงชมอมชมพู สวยเวอร์ ไปค่ะ กับรถ ทำไมภาพไม่ชัด ไป เราเดินลัดไปตรงนี้ โอ้โหทาง ดีเหลือเกิน หนูไปถ่ายดอกไม้มาแล้ว สวยมากเลย
ครับทุกคนเดี๋ยวไปสรุปผลอยู่บ้านเนาะก็ได้ต้มใส่ต้มปลาพี่น้อง ในยอดผักกระโดน ครับอันนี้มานำพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาไปก่อน นี่คือจะบอกกัดกับผม
เอ้ย ถ่ายไม่ทัน
เก่งเดี๋ยววะ
ถ่ายไม่ทัน
โอ้ยเก่งสุดยอดเก่งสุดยอด
ถ่ายไม่ทันเลย มันยังไง ยังไง เอาลื่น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 
กระโดดขึ้นปุ๊บเลยวะ
ใช่ โอ้โห
เอาถ่ายไปท่านถ่ายไหม เอาขึ้นมาเร็ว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 
เอา ถ่ายไหม
ขึ้นมาเร็ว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 
มาอ้วน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อ้าว <laughs> ต้องได้ช็อตที่อ้วนแบบเทพ อ้วนต้องกระโดดขึ้นมาอ้วน
น้ำเนาะ
เอ๊ะอุ้ยอะไรเนี่ย
ไปอ้วนขึ้น ขึ้นนะ
เอ้ยมันมอง
ขึ้นเลย ขึ้นโดดขึ้น โดดขึ้น
เอ้ย
โดดขึ้นบัดว่างหันโดดขึ้น
ดูมันจะให้พ่ออุ้ม โอ๊ย
ไป สปีดละสปีดละ
เอาปิดขึ้นมา
ไปได้ละโอ้ย
ปิดปิดปิด
โคตรเฮงนะ อ้าว นี่ก็ยิงคอมไม่นะ
หนูก็คล่อมอยู่เหมือนกันเดี๋ยว
ออก ก่อน โอ้ยอ้วนเอ้ย
น้ำ
ทับไปก่อนเลย จับ ต้องให้มันเหวี่ยงมาทางนี้นะลูกนะอย่าให้มันหมุนมาเด้อ
โอเค
เอ๊
อ้วนอยากกลับบ้านเปล่า ได้เวลากลับบ้านแล้ว
ไป กลับบ้านเฮาลูก
เออ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ชมวิวอ้วนชมวิว สวยงาม สวยไม่อ้วน ป้าดคือเท่เลย มันเท่จังเลยอ่ะโอ้โห ย้อนแสงสุดเลย สวยงาม ว้ายตกใจ นี่หมา โอ้ยยังไงอ้วนยังไงโอ้ย โอ้ยสู้เขาหน่อยอ้วนสู้เขา อย่ามาเบียด <laughs> ยังไงสิ ยังไงโอ้ยโอ้ยไปลงน้ำที่ไหนมาเนาะ โอ้ โอ้ยังไงสิอ้วน โอ้โหชมวิวต่อ เออ เฮ้ยเขากระดิกหางอยู่นะเขาจะมาเป็นมิตรก็ได้อ้วน เอ้ย โอ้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 อย่าเหยียบแก้วเด้อ เป็นอะไรอ่ะ มดกัดเหรอ มดกัดชัวร์เลยอ้วนเลย นี่นะคะวิวนะ เป็นไรอ้วน โอ้โอ้โอ้ จะถ่ายวิว ได้ มันคือจะฟินแท้แหละอ้วน ฟินมากเลยใช่ไหมอ้วน ฮะ โอ้โหเท่เลย เออ เย้ เราถึงบ้านแล้ว ถึงทางเข้าบ้านเราแล้วอ้วน วัด ว้าว
ไม่อ้วนเขาแพ็คๆมาเลยบอก
ยาย
อ่ะโอ้
เออ อะไร อะไร เอ้ยโอ้โห โอ้เอ้ย กัปตันกัปตันกลับมาแล้วโอ้ย โอ้ยมันยังไงซิอ้วนโอ้ยอย่าเข้าใกล้กล้องหลาย โอ้ย
อย่างนั้นเราวิ่งหนีเขากระเจิง วิ่งหนีโอ้โห ไว้เป็นหมา
เอ้า มันก็เป็นหมาไหมแม่
ได้แค่นี้
นี่ในถัง
ไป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 เดี๋ยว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 
แต่มันก็ไม่ได้เยอะหรอก เย่ถึงบ้านแล้ว
ลง ลงได้ลงมา เออลงมาเร็ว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 
หรือว่า
เอาเสียงรถอะไรวะ
แม่มันไม่กล้าลง
เสียงรถอะไร
หรอ
ว่าลงไปว่า
ว่านมา
ไปลงไปอ้วนโอ้ยหาง
แหมตอนขึ้นมันโชว์พาวเลยอ่ะ วิ่ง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  กระโดดปุ๊บขึ้นไปวิ่งสไลด์เข้าไปถึงข้างหน้า
มันไม่กล้าลงนี่มีพ่อมันยืนอยู่เนี่ย
ที่กระปุกเขาบอกว่า ถ่ายไม่ทันเอาใหม่มันก็ลง มันก็ลง
เฮ้ยกลับมาแล้วกับแฟน
โดด พ่อบอก
กลับมาลี่
มากดลงมาลงก็โดด
ลงมาลงมาลงมา
อ้าวเขามาขวางแล้วลงไม่ได้ลงไม่ได้แล้ว
เอา เอาเอาเอามาเอามาเอาเขาไม่ขวาแล้วออกมาออกมา
ลงไม่ได้แล้ว
ลงมา
ลงมา
เขาออกมาแล้วนี่ออกมาแล้ว
เออบอกมาจับไป ลงมา
ออกมาออกมา
ลงมาลงมา โอ้เฮ็ดจังได๋จังสิลงได้บาด
ปล่อยแม่อยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเขามายืนอยู่ดากเว้ย เฮ้ยมายืนอยู่ดากดิจังไดวะ เนาะอ้วน
จะอยู่บนนั้นบ่
เยอะ
นั่งเลย จะไม่ลงจริงแล้วนะ โอ้แมวมายืนรอต้อนรับเยอะมาก
ไม่เข้าบ้านนะไม่เข้าบ้านนะ
ดูน้องแมวยืนรอต้อนรับ ว่าไงจ๊ะ โอ้โหอยู่เป็นพัน
อ๋อ ทุกคนได้น้อยเดียว ได้นิดเดียวนะครับ พอได้แจ่วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ต้มปลาใส่หยังก็ได้อยู่ดอกว่าขนาดนี้ก็ได้ บ่มีไข่เต็งเลยครับพี่น้องมีแต่ไข่ไอ้ผากมัน ครับผมทุกคน ย่างจนอ้อมบึง ได้มายิบเดียวนะครับ เอาไว้ใช้แจ่วเนาะพี่น้องเนาะ